ลงเลยขอร้อง
เออ เอาตอนนี้อยู่ซ้ายครับ เจ้หอมนะครับเด้อ
มันอยู่ไอ้เอ่อจตุจ้าบ้านน้ำใส
เออบ้านน้ำใส
แม่บ้านน้ำใสคุ้มดินน้ำใสตรงตรงเข้าไปมันเป็น บ้านหยังน้อแม่นี่ก็ชื่อบ่ได้ดอกไปถามคนนี้ท่านั่นล่ะวัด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 สว่างนี่ล่ะวัดวัดของไอ้ปู่หารชาญชัย
อืม
ผู้คนก็ไปล่ำ
อืม
มันรับกับปู่หารนั่นล่ะบัดนี้ล่ำไปล่ำมา แล้วก็เพิ่นก็เขียนบอกเลขบอกหยังสิล่ะบัดนี้ที่นี่ เลขคือเขาไปอยู่นำเพิ่นนี่เด้
อืม
คือจังจังหมายถึงว่า ตั้งสติบ่อยู่แบบใดกับผู้ครับ คือไผก็คือไปพอพอกับแม่จ้ะ
อืม
แต่ที่นี่เพิ่นก็เลยบอกว่าตอนเพิ่นพอลูกเพิ่นแล้วพวก เหลืออยู่สองคนพอลูกแล้วมีสิบสองคน
อืม
เลยว่าณเวลานี้ลูกคนที่สิบเอ็ดของพ่อกับมาคือเดียวกับมา ตอนนี้เอกก็เลยตอนนี้เอกก็เลยมูมูมูที่ไอ้ที่ไปน้ำกันเพิ่นก็เลยดึงดึงไว้ไว้บ่ให้เอกเข้าไป
อืม
เอกก็ว่าจะให้เอกต้องเข้าไป เพราะว่าเอกเป็นเป็นต้องฟื้นเข้าไปก็ได้ค่ะ
อืม
มูดึงไว้เอกก็บ่ฟังเอกก็ลัดมือเขาออกเอกเข้าไปหาเราเลย วันนี้เขาไปแล้วแล้วเพิ่นก็เลย เขาก็เลยตัดผมตัดผมเห็นปะ
อืม
ตัดผมเข้าหรอก ที่แจกเมื่อผู้เฒ่าบอกว่าเอาไปเอาไปล่องข้างแล้วเนี่ยล่องเนี่ยเนี่ยแบบนี้อะไรก็ได้ ไปลอยตามแม่น้ำตามอย่างคนก็ตัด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 บอกคนเลยบอกว่า คือเรา ผมว่าไอ้ผิดของค่ะปักของ แม่ แล้วก็ได้ยินบ่
อ่าได้ยินแหละ
ได้ยินบ่
เออได้ยินแหละ
วันนี้คนจะเลยบอกว่าเอาเอาเอาผมข้าวไปลอยนะเออไปลอยลอยเลย พอลอยคือพอลอย ใส่ของ ไปอย่างว่าจังสี่ล่ะ วันนี้ไม่ตาหาย ก็ไหนบ่หง บ่หงฟังสติบ่ได้เลยจ้ะ ต้องหายต้องหายคือคนว่า ลูกคนที่สองซึ่งคนที่เอ็ดคือ คือมันปรากฏบทออกมาแล้ว วันนี้คนก็เลยบอกว่า ตอนที่พลัมอยู่นั่นที่เขาบอกเรื่องเขา เขาไปหันเลยเขาไปเลยเขาไปเราเขียนเด็กเห็นเลยเขียนใส่หัวเขาเขียนใส่กางเกงเขียนใส่หัวเขียนใส่หน้าผากเขียนใส่แปดหก แปดเขียนใส่ที่ดินกับแปดหกสี่ตัวเดียว
แปดหกสี่ติ
เนี่ย
เพิ่นบอกล่ะเพิ่นบอกจั่งใดบัดนี้เพิ่นบอกให้
วันนี้ นี่ก็คือนี่แหละวิธีการคนบอกก็คือมันเขียนให้เขามันเขียนทุกดินเขียนใส่ขาเลยเขียนใส่หัวเลยเขียนใส่หน้าผากเลย
อืม
เขียนเขียนตัวเดียวเลยแปดแปด
แปดหกสี่
ตัวเดียวคุณ จ้ะ
แล้ววันที่สิบเจ็ดเพิ่นบอกว่าจั่งใด
ฮะ
วันที่สิบเจ็ดเพิ่นบอกว่าอิหยัง
วันที่สิบเจ็ดบอกว่ามันวันที่สิบเจ็ดเด้มันภายในงานวันที่สิบเจ็ดเด้คนว่าหลังจากหวยออกเดี๋ยวคนจึงเขาไปให้คืนเลยไปบอกไปร่ำถวายน่ะนะคนที่เห็นได้
เออ อ๋อ
แต่งแต่งชุดเอ่อ แต่งชุดอัน เขาเอิ้นไอ้จงกระเบน
เออ
เออจงกระเบนแต่งหน้าท่าปากมากคนมาปากแดงๆคนมาคนแต่งตัวหรอคนก็มาคน ไอ้นุ่งจงกระเบน อะไรก็ได้แต่ยกเว้นดำ
อืม
คือคนว่ามาสีดำ
เออ
แล้วที่นี่ที่กลุ่มที่ไปกับกับ นั่นแหละ เราก็ต้องแต่งโตมาเมื่อทุกคนเรามาล่ำถวายให้เราอยู่หม่องนี้แล้วครับอ๋อ
อืม
บ้านลำใจนะบ้านนั้น ไปคุ้มดินน้ำใจจตุเนี่ย
อ่า ครับครับ
คือก็ได้ไปถามคนเอาพอมาประชาชนคนงใจที่แล้ว มันพูดกันแต่สุดท้ายเขาบอกเลยคนเรา มันก็แปดหกแปดหก
ครับครับ อืมอืม
นี่บอก
เออได้ยิน
เออ
แล้วก็เออก็แค่นี้ล่ะครับท่าน เพิ่นบอกตัวเดียวเลยติ
เออ ฮะ
เพิ่นบอกตัวเดียวเลย
เนี่ยคือลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ล่ำมือใดเด้ครับพ่อไปบอกดอกเพราะว่าคนบอกมวยไปล่ำ อะไร
โอเคโอเค
โตเขาไปเบิ่งในเพจนั่นเลยเพจปูปูดำขุนหารชาญชัยน่ะมันเห็นรูปเลยทั้งมูเขาพูดทั้งเป็นแมนหมดทุกคนเลย
ครับครับ
จ้าแต่ว่าเขาไปเบิ่ง
ครับครับ
จ้าจ้า
แค่นี้แหละครับ
จ้าจ้า
ครับขอบคุณครับ
จ้า
นี่แหละครับ เลขที่เป็นได้มาเนาะ ผมก็ตัดออกมาสองตัวแล้วพี่น้องเด้อ ครับสุกๆมันหมาน ครับ